สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องการมี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องการมี่ Channel จะมารีวิวครีมกันแดดค่ะ ภายใต้แบรนด์ของ บานาน่าโบ๊ท นั่นเองค่ะ โดยครีมกันแดดของ บานาน่าโบ๊ท นะคะ มีให้เลือกเนี่ยหลายแบบมากเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวแบรนด์ บานาน่าโบ๊ท เนี่ยเขาก็มีการขึ้นชื่อเรื่องครีมกันแดดอยู่แล้ว การจึงหยิบรุ่นที่การลองใช้และคิดว่าดีมารีวิวค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ มีชื่อว่า บานาน่าโบ๊ท Simply Protect Aqua Daily Moisture ยู วี Protection Sunscreen Lotion SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวก โดยเจ้าตัวโลชั่นกันแดดตัวนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ รุ่นที่การซื้อมาเนี่ยเป็นรุ่น Daily Moisture นะคะ ตัวนี้มันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ อาทิเช่นเราอยู่ในห้องเรียนหรือห้องทำงาน อันนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าใช้ในกิจกรรมที่เราแบบอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งมีชื่อว่า Long Wearing Moisture ตัวนั้นนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ที่เวลาเราออกไปกลางแจ้งทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเล่นกีฬาหรือว่ากิจกรรมนู่นนี่นั่นที่แบบว่าต้องโดนแดดตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องใช้ตัวเนี้ยมันจะเป็นขีดสีฟ้า ออกแบบฟ้าขุ่นๆน่ะ โดยเจ้าตัวกันแดดสูตร Daily Moisture ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเรา โดยเนื้อสัมผัสด้านในของเขามันจะเป็นแบบสูตรน้ำนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะ แต่มันจะรู้สึกว่าเมื่อทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบเบาสบายกับผิวมากเลยนะคะ อีกทั้งเจ้าตัว Daily Moisture ตัวนี้นะคะ ยังทำหน้าที่ในการปกป้อง แล้วก็ลดความแห้งกร้านบนผิวหน้าของเราได้ โดยผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะ อย่างเช่นการเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ พื้นฐานแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ การเลยอยากจะแนะนำเจ้าตัว บานาน่าโบ๊ท ตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ไปลองใช้ดูนะคะ ยิ่งใกล้อากาศหนาวแล้วเนี่ย ยิ่งควรที่จะหาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็สารบำรุงต่างๆ ที่มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา โดยเจ้าตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมสำคัญก็คือ Hyaluronic Acid ที่จะทำให้ไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเราเนี่ยได้ในทันทีนะคะ และจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความรู้สึกสดชื่น แล้วก็อิ่มฟูอิ่มน้ำนะคะ เจ้าตัวเนี้ยเลยแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้ง และที่สำคัญเลยนะคะ เจ้าตัวเนี้ยมันยังเป็นสูตรที่ลดสารเคมีลง คือมันดีมากนะคะ เพราะว่าปลอดภัยกับหน้าของเรา โดยเขาเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว เป็นโลชั่นกันแดดตัวหนึ่งนะคะของ บานาน่าโบ๊ท เองที่มีชื่อว่า Ultra Protect Sunscreen Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ เขาไปเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ เขาวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าเจ้าตัวนี้มันลดสารเคมีลงกว่าตัวนั้น เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีความปลอดภัยขึ้นมาในระดับหนึ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ฟังดีๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของออกซิเบนโซน พาราเบน แอลกอฮอล์ และน้ำมัน แต่ แต่นะคะ ถึงบอกให้ฟังดีๆ เจ้าตัวนี้มีน้ำหอมผสมอยู่นั่นเองค่ะ นั่นไง มันมีน้ำหอมผสมอยู่อะ คือแบบตอนที่การซื้อมาครั้งแรกเลยใช่ไหม คือการเครียดมากเลยนะคะ เพราะว่าพอเปิดฝาออกมา การทำการดมก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคือการเป็นคนผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง และมีสิว พอดมเข้าไปครั้งแรก คือมันมีความรู้สึกเลยว่าเจ้าตัวนี้มีน้ำหอม คือการแบบตอนแรกก็ไม่กล้าใช้เลยนะคะ เพราะว่าคือกลัวสิวมันจะขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าพอสิวมันขึ้นแล้วเนี่ย ไหนจะต้องเสียเวลามารักษารอยดำนู่นนี่นั่นอีก มันรักษายากนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำยังไง ก็ซื้อมาแล้วเสียดายตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องลองใช้ดูสักครั้งหนึ่ง แต่พอหลังจากใช้ไปเนี่ย อันนี้การใช้มาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้สิวของการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเลยนะ แต่ว่าสิวตรงนี้นะคะที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่สิวที่เกิดจากครีมกันแดดนะคะ อันนี้เป็นสิวที่ขึ้นอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว โดยหลังจากที่การเนี่ยลองใช้เจ้าตัวนี้แล้วการก็เลยรู้สึกว่าหลังจากใช้ไปมันก็ไม่ได้แพ้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้าในตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เหมือนกับเครื่องสำอางเนี่ยมันจะติดทนบนใบหน้า แล้วก็เหมือนกับมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีจริงๆนะคะ คือตรงเนี้ยต้องยอมรับเลยเรื่องมอบความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้เมคอัพของเราเนี่ยมันดูจะติดทนมากกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าสำหรับผู้ที่มีผิวแบบแพ้ง่ายมากๆนะคะ ก็คืออาจจะต้องไปศึกษานะคะ ถ้าอยากลองใช้จริงๆเนี่ย ก็คือต้องไปลองซื้อมาลองนะคะ ราคามันก็ไม่ได้แรงมากนะคะ ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยนะคะ ก็คือแล้วแต่ช็อป แล้วแต่ร้านที่เขาจะลดราคานะคะ เดี๋ยวการจะแปะลิงก์ใต้ล่างเอาไว้นะคะ ว่าการเนี่ยไปซื้อมาจากที่ไหนนั่นเองค่ะค่ะ และสำหรับวันนี้ช่องการมี่ Channel ก็คงจะต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนได้ลองใช้เจ้าตัว Daily Moisture หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสีฟ้านะคะ ที่มีชื่อว่า Long Wearing Moisture ก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันใต้ล่างได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆลองใช้แล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกบนผิวหน้าของเราเนี่ยยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามช่องการมี่ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย